เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ แย่แล้ว ดูนี่ดิ น้ำท่วม เราก็เลยต้องอพยพมาเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยวันนี้เราต้องหนีน้ำท่วม หืม รถเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะต้อง โอ้โห เพื่อนระวังหน่อย โอ้ เพื่อนขี่สเก็ตบอร์ดมาจมน้ำไปแล้วนั่น โอ้โห อันตรายมากเลย นี่ อื้อหือ ดูสิ น้ำท่วมขนาดนี้ โอ้ my god อยู่ในบ้าน เราเมื่อกี้เราอยู่ในบ้าน จะเรียกบ้านหรือคอนโดดีอะ ก็นั่นแหละอะ เราอยู่ในบ้านที่มันเป็นตึกๆอะนะ เรียกงี้ดีกว่า เราอยู่ในอพาร์ตเมนต์ค่ะทุกคนแล้ว เห็นว่า เฮ้ย อะไรสีฟ้าๆ พอเราขยี้ตามาดูอีกทีนึง อ้าว น้ำท่วมนี่นา ก็เลยนั่นแหละ เราก็ต้องรีบอพยพออกมาค่ะ เราก็เลยเปลี่ยนเป็นชุดนี้ นี่ มันก็เลยรีบเปลี่ยนชุด เป็นชุดที่สวยแบบกำลังออกจากบ้านได้ดีเลย แต่ว่า เราต้องหนีน้ำท่วมด้วยชุดสวยแบบนี้ ถึงชุดสวยก็จะเออ เฮ้ย จมน้ำเลยอะ เพื่อนๆ โอ้โห เพื่อนเต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรา อ่ะ กลับมาตรงนี้ เดี๋ยว มาหนีน้ำท่วมอีกรอบนึง เอาล่วงเลย ฮือ ดูดิ คือแบบเราอะ อยากใส่ชุดสวยไง แต่ว่าน้ำท่วมนะ แต่ว่าเราก็ยังอยากใส่ชุดสวยไงคะ เราก็เลย อ่ะ ช่วยไม่ได้ เลือกไม่ได้ ใส่ชุดนี้แล้วกัน เสียงเพลงดังมากเลยอะ ไม่เปิดดีกว่า แต่ว่าเราจะผ่านไหมเนี่ย ดูดิ เราติดอยู่ตรงนี้ เราก็จมน้ำตลอดเลยค่ะ โอ้โห ถ้าเกิดเรา ไม่รอดเนี่ยแย่แน่ๆเลยนะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาหาวิธีหนี แล้วก็เอาชีวิตรอดไปจากที่นี่ดีกว่า เอาล่ะ ทุกคนเราจะต้อง ช่วยให้ตัวเองเนี่ย ออกไปจาก เอ่อ ที่ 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 ที่นี่ให้ได้นะ ที่ที่น้ำท่วมมานะ โหโหโห อันตรายมาก อึ๊บ อื้อหื ทุกคนคะ เราแบบใส่ชุดสวยๆมาหนีน้ำท่วมได้ไหมอ่ะ ก็น่าจะได้แหละเนาะ แต่ไม่คิดเลยนะว่าน้ำจะท่วมแบบเนี้ย ดู ตอนแรกก็ท่วมนิดหน่อยนะ อันนี้ท่วมมาแบบหืมสุดๆอ่ะ โหยอุ้ย ติดแล้ว ช่วยด้วย เราติด เราติด ช่วยด้วย อึ๊บ เออ ได้ไหมเนี่ย เขายังชั่ว หายติดแล้ว เราใช้เจ็ตแพ็คข้ามขึ้นมาข้างบนได้แล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังรู้สึกอันตรายอยู่ดีแหละนะ มีคนทำไม้เอาไว้ตรงนี้ด้วย อุตส่าห์ข้ามด่านมาแล้วนะ เห็นว่าติดที่รถ ก็เลยต้องแก้ปัญหา เฮ้ย แล้วนี่จะไปยังไงอะ เฮ้ย ว้าย เออ อุ้ย เรารอดแล้วเหรอ เฮ้ย เราหนีน้ำท่วมมาได้แล้วค่ะทุกคน เย้ เราหนีน้ำท่วมรอดแล้วเหรอ ไม่รอดเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับมาตรงนี้ โอ้ยโอเค เรารอดแล้วค่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวก็ตอนนี้ก็ขึ้นมาหลบน้ำท่วมอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้วันนี้ถึงจะเหนื่อยหน่อยๆแต่ว่าเราก็ขึ้นมาหลบน้ำท่วมได้แล้วค่ะทุกคนดูสิ อยู่บนตึกสูงขนาดนี้น้ำคงมาไม่ได้นะคะ แต่ว่าตึกอันนี้สูงกว่า ดูปลอดภัยกว่าเยอะเลยค่ะ จะอยู่ตึกแถวๆนี้ดีไหมเนี่ย อ้าย อ้าย เออ โห เมื่อกี้มันเป็นอะไรที่ยอดมากเลยอะ เพื่อนขึ้นมาข้างบนนี้แล้ว เรายังไม่จบคลิปนะ เดี๋ยวเราจะช่วยพาให้เพื่อน มามาหนีน้ำท่วมกันตรงนี้ก่อน เพื่อนๆออกมาหนีน้ำท่วมแล้ว ตอนนี้เรารอดแล้วเย้ วันนี้เรารอดแล้วงั้นขอตัวไปแบบ หาทางหนีออกไปจากเมืองก่อนละกัน โอเค บ๊ายบาย